อืม หลายคนคงอยากจะถามว่ามันคือที่ไหนหรือว่าเป็นอะไร ก็ไม่มีอะไรนะคะ แบบบ้านก็ปกติดีค่ะ วันนั้นอาจจะเป็นลมแรงที่แบบลมแรงก็เลยทำให้ อืม หน้าต่างเปิด แต่ที่จริงก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ เอามาถ่ายให้ดูแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ก็คือ นี่แหละนะ ก็จะบอกว่า อืม หนูไม่ได้มาลบหลู่หรือว่าอะไรนะคะ แค่แบบ แค่มาถ่ายคลิปเฉยๆ ตอนนี้เวลา น่าจะบ่ายโมงนิดๆค่ะ หน้าต่างก็เปิดเพราะว่ามันมีลมรอบๆ ใบไม้ก็ขยับ ไม่มีอะไรค่ะ แบบบ้าน อันนี้คือตอนกลางวันนะคะ เออ อันนี้ก็ใกล้มากแล้ว โอเค โอเคนะคะ ตอนกลางวันก็คือคนจะถามว่า อันนี้ตอนกลางวันที่ทำมา โอเคนะคะ ไม่มีอะไรเนาะ ที่หน้าต่างเปิดก็เพราะว่าลมแรงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่าย บ่ายกว่าๆ แล้วก็มีลมแรง หน้าต่างก็เปิดเป็นปกติ โอเคค่ะ